มนุษย์พบหน้าเอเลี่ยนครั้งแรกอาจลงเอยด้วยการล่าอาณานิคม ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ แม้เวลาจะผ่านไปราว 6 เดือนหรือเพียงครึ่งปี แต่ปี 2023 นี้เรียกได้ว่าเป็นปีทองของความสนใจในเรื่องของมนุษย์ต่างดาว หรือเอเลี่ยนอย่างแท้จริง บรรยากาศในแวดวงผู้สนใจเรื่องเอเลี่ยนทั่วโลกเริ่มมีความคึกคักตื่นตัวมากขึ้นนับตั้งแต่รัฐบาลสหรัฐเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับ UFO หรือวัตถุบินได้ที่ยังไม่ทราบถึงตัวตนและแหล่งที่มาอยู่บ่อยครั้ง ทั้งยังมีปฏิบัติการค้นหาเศษอุกกาบาตในมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นซากของยานเอเลี่ยนที่ถูกส่งมาสำรวจโลกด้วย ด้านองค์การเซติซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีชื่อเสียงในด้านการค้นหาสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาต่างดาวมานานหลายสิบปีได้ตอบสนองต่อกระแสความตื่นตัวนี้เช่นกัน โดยมีการจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เพื่อระดมความรู้จากผู้เชี่ยวชาญหลากหลายสาขาในการเตรียมความพร้อมสำหรับวาระแรกพบระหว่างมนุษย์โลกและมนุษย์ต่างดาวที่ไม่แน่อาจจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็เป็นได้ ศาสตราจารย์เดวิด เดลกาโด ซอเทอร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปวัฒนธรรมโลกจาก UCLA รวมถึงศาสตราจารย์คิม ทอนแบร์ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องชนเผ่าพื้นเมืองจากมหาวิทยาลัยอัลเบอร์ตาของแคนาดา และผู้ช่วยศาสตราจารย์วิลเลียม เลมเพิร์ด นักมนุษยวิทยาจากวิทยาลัยบาวดอยของสหรัฐ ต่างได้รับเชิญจากเซติให้เข้าร่วมสัมมนาเชิงปฏิบัติการดังกล่าวเพื่อแลกเปลี่ยนและรับฟังมุมมองเรื่องการติดต่อสื่อสารกับเอเลี่ยน ซึ่งน่าแปลกใจไปจากคนในวงการชีวดาราศาสตร์อยู่ไม่มากก็น้อย ซึ่งผู้เชี่ยวชาญทั้งสามได้เผยถึงทัศนะของพวกเขาไว้ในบทความบนเว็บไซต์ The Conversation ดังนี้ จริยธรรมในการดักฟังเอเลี่ยน หากเกิดเหตุการณ์ที่มนุษย์และเอเลี่ยนได้ส่งข้อความกัน ติดต่อสื่อสารกันครั้งแรก หรือแม้แต่ได้พบหน้ากับตัวเป็นๆในครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของจักรวาล หลายคนคงมีคำถามว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบสูงสุด ซึ่งคอยกำกับควบคุมการเจรจาสื่อสาร และการพบปะกันครั้งนี้ให้เป็นไปอย่างราบรื่น ตามกฎหมายของสหรัฐว่าด้วยความสามารถในการแข่งขันเชิงพาณิชย์ของธุรกิจขนส่งอากาศ อวกาศ ปี 2015 ระบุว่าองค์กรเอกชนต่างๆ สามารถจะจัดเตรียม และดำเนินการพบปะเจรจากับเอเลี่ยนได้ นอกเหนือไปจากกองทัพและองค์การนาซาซึ่งปกติจะรับผิดชอบการสืบสวนกรณีของ UFO และการสำรวจดวงดาวต่างๆ เนื่องจากกฎหมายดังกล่าวเปิดทางให้เอกชนเข้ามาแสวงประโยชน์ รวมทั้งวิจัยเพื่อพัฒนาระบบเศรษฐกิจในอวกาศได้อย่างเสรี ทำให้มีโอกาสอย่างสูงที่องค์กรนอกภาครัฐจะเป็นผู้ได้พบปะพูดคุยกับมนุษย์ต่างดาวเป็นคนแรก เซตินั้นถือเป็นองค์กรอิสระแห่งหนึ่งที่จัดเป็นแนวหน้าของกลุ่มผู้มีโอกาสจะได้ติดต่อสื่อสารกับเอเลี่ยนรายแรกของโลก เพราะมีโครงการใช้อุปกรณ์วิทยาศาสตร์ที่ทันสมัย ค้นหาร่องรอยที่เป็นเอกลักษณ์ทางเทคโนโลยีของเอเลี่ยนตามช่องทางการสื่อสารต่างๆ รวมถึงโครงการ Break Blue Listen ที่ใช้เครือข่ายกล้องโทรทัศน์วิทยุดักฟังสัญญาณประหลาดจากห้วงอวกาศด้วย อย่างไรก็ตามจนถึงปัจจุบันเซตีและองค์การนาซาก็ยังไม่มีแนวทางหรือกฎเกณฑ์ทางจริยธรรม ซึ่งว่าด้วยการปฏิบัติตัวของชาวโลกต่อมนุษย์ต่างดาว ทั้งที่จำเป็นต้องวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าอย่างดี เพื่อใช้ในการพบปะเจรจากันครั้งแรก ซึ่งอาจมีขึ้นอย่างกระทันหันเมื่อใดก็ได้ สุ่มเสี่ยงอย่างยิ่งที่จะเกิดเหตุการณ์ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ ผู้เชี่ยวชาญสายวิทยาศาสตร์ของเซติบอกว่าโครงการดักฟังสัญญาณจากอวกาศ Breakthrough Listen จะไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ เนื่องจากเป็นเพียงการดักการฟังเฉยๆ ซึ่งไม่น่าสร้างความหวาดระแวงให้กับเอเลี่ยน และทำให้พวกเขาไม่เป็นมิตรกับชาวโลกอย่างที่ผู้เชี่ยวชาญด้านมนุษยวิทยาวิจารณ์ได้ บทเรียนจากประวัติศาสตร์โลก แต่ถึงกระนั้นก็ตาม ผู้เขียนบทความทั้งสามได้ชี้ให้เห็นว่า มนุษย์เราเคยมีบทเรียนในประวัติศาสตร์ที่ชี้ให้เห็นถึงอันตรายของการทึกทักเอาเองมาแล้ว ซึ่งท่าทีต่อคนแปลกหน้าในสถานี้ส่งผลร้ายทั้งขึ้นและล่อง ไม่ว่าจะเป็นการสันนิษฐานว่าเอเลี่ยนมีอารยธรรมและสติปัญญาสูง หรือต่ำต้อยยิ่งไปกว่าเราก็ตาม เมื่อครั้งที่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสพบทวีปอเมริกา และได้พบกับชนพื้นเมืองเป็นครั้งแรก ความคิดที่มีอยู่ในหัวของเขามาก่อนว่า ชนพื้นเมืองคือคนป่าเถื่อนผู้มีปัญญาต่ำต้อย เนื่องจากไม่มีระบบอักษรที่ใช้อ่านเขียนหนังสือเป็นของตนเอง ได้นำไปสู่ยุคสมัยที่เลวร้ายแห่งการปราบปรามกดขี่ และทำให้ชนพื้นเมืองกลายเป็นทาสในที่สุด นักมนุษยวิทยามองว่าการดักฟังสัญญาณจากเอเลี่ยนนั้นไม่ใช่เหตุการณ์เดี่ยวๆ ที่จะไม่ส่งผลกระทบต่อสัมพันธ์ข้ามดวงดาวในระยะยาว แต่ถือได้เป็นส่วนหนึ่งของจุดเริ่มต้นในกระบวนการสื่อสารระหว่างกัน ซึ่งคิดไปก็น่าขำที่สหรัฐมองว่า การเริ่มต้นความสัมพันธ์กับเอเลี่ยนด้วยการลอบฟัง ไม่ได้แสดงถึงเจตนาร้ายแม้แต่น้อย ในขณะที่ตนเองไม่พอใจ และเที่ยวสกัดกั้นการสืบความลับจากชาติอื่นๆทั้งหมด อันที่จริงแล้วมีความเป็นไปได้อย่างยิ่งที่การเริ่มต้นความสัมพันธ์ผิดพลาด จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เลวร้ายอย่างเช่นการตกเป็นทาสหรือถูกทำให้สิ้นเผ่าพันธุ์โดยเอเลี่ยนได้ ซึ่งในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาของการล่าอาณานิคมโดยชาติมหาอำนาจตะวันตก การพบปะกันระหว่างคนแปลกหน้าจากต่างดินแดน ได้นำไปสู่สิ่งเลวร้ายนานับประการ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ความรุนแรงโรคระบาด การค้าทาสรวมไปถึงการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ การเดินทางไปซีกโลกใต้ของกัปตันเจมส์คุกด้วยเรือหลวง Endeavour HMS Endeavour เมื่อปี 1768 ซึ่งทำให้เกิดการล่าอาณานิคมครั้งใหญ่ในออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์นั้นถือเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของประเด็นข้างต้น เพราะภารกิจของเขาซึ่งเริ่มต้นด้วยการสำรวจทางวิทยาศาสตร์ธรรมดา โดยได้รับมอบหมายจากราชสมาคมดาราศาสตร์ของอังกฤษให้วัดระยะห่างจากระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ โดยติดตามความเคลื่อนไหวของดาวศุกร์บนท้องฟ้าซีกโลกใต้ ในท้ายที่สุดได้กลายเป็นการล่าอาณานิคมเพราะมีคำสั่งลับจากรัฐบาลอังกฤษในยุคนั้นให้ทำแผนที่และเข้าครอบครองดินแดนตามรายทางให้มากที่สุดระหว่างเดินทางกลับ แม้ราชสมาคมดาราศาสตร์จะเคยมีคำสั่งห้ามไม่ให้กัปตันคุกเข้าไปมีส่วนร่วมเกี่ยวข้องกับการล่าอาณานิคมตั้งแต่แรก แต่เขาไม่อาจเลี่ยงหรือฝืนบัญชา ของรัฐบาลและสถาบันกษัตริย์ได้ แสดงให้เห็นว่านักสำรวจหรือนักวิทยาศาสตร์นั้นยากที่จะเป็นอิสระจากแหล่งเงินทุน และบริบทของการเมืองแห่งยุคสมัยของพวกเขา ภารกิจเบื้องต้นของกัปตันคุกและเซตินั้นคล้ายกันอย่างยิ่ง ตรงที่เป็นการสำรวจทางดาราศาสตร์เพื่อให้เกิดประโยชน์ใหญ่หลวงต่อมนุษยชาติ แต่ในขณะเดียวกันทั้งสองต่างมีข้อด้อยในเรื่องของจุดยืนทางจริยธรรม และแนวคิดเรื่องการปฏิบัติต่อคนแปลกหน้า ซึ่งขัดแย้งกับเป้าหมายระยะยาวของพวกเขา ที่ต้องการจะพบปะหมู่มิตรกับเพื่อนต่างแดนหรือต่างดาวให้สำเร็จ ดังนั้นจึงเป็นอาจการันตี หากเซติจะมุ่งรักษาความเป็นองค์กรอิสระของตน ให้ปลอดจากอิทธิพลจากธุรกิจกองทัพ หรือแม้แต่รัฐบาล ของสหรัฐให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขอบคุณที่มาของข่าวจาก BBC News Thai bbc.com